จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้ามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อจ้าหมอกก็แห้งคือเก่าล่ะจ้าคือเมื่อวานนี่ล่ะ ประจานแม่บ้านสิพาย่างไปเบิ่ง อ้อยเด้อจ้าอ้อยตอจ้าที่พวกเฮาสูบน้ำใส่ค่ะประจาแม่บ้านสิพาย่างเลาะจ้าพาย่างเลาะ โอ้ยหมอกย้อยปอกปอก หมอกย้อยปอกปอกแท้ ส้มบรรยากาศเด้อจ้า ส้มต้นไม้ก่อน พ่อแม่พี่น้องเห็นหยังบ่จ้านี่ ตาดีๆเด้อจ้านี่เห็นหยังบ่นี่ โชคใครโชคมันนะจ๊ะ <laughs> ต้นแก้วมรกตเด้อค่ะนี่ เอาคือได้พากันเล่นแต่เช้าคักแท้
นั่น
อู้หมอกไหม ตะเวนกำลังขึ้นพ่อแม่พี่น้อง หมวกก็บ่ใส่หมวกย่อยปอกๆอยู่เพิ่นนั่น
สวัสดีครับ
ดีครับ
จะเป็นจะพากันถือผาอีหยัง
ผา
เปื่อนเปื้อน
ตื่นขึ้นกับพากันเล่นเบตองโลดเนาะ
ตามเขียนเงิน
บ่ได้ เบิด
ยัง
ผ้าดิทำไม
ตะเวนออกแล้ว พาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งอ้อยเด้อจ้ะ อ้อยตอที่พวกเฮาสูบน้ำใส่ไหมคะ เบิ่งถั่วแห่เกินเป็นหน่วยบ่ โอ้แสดงว่า เพิ่นเป็นไปรอบนึงแล้วจ้ะนี่อันนี้เกิดขึ้นใหม่เด้นี่ ถั่วแห่อันแม่บ้านไปกินกับปลาแดกบองไหมจ้ะ กำลังแสบๆพอดี เดี๋ยวมาเก็บไปกินกับปลาแดกบองอีกอยู่ ถั่วแห่ถั่วแห่ มื้อนี้ไคกว่ามื้อวานอยู่ค่ะหมอก มื้อวานเหลียวบ่เห็นหยังเลย ป่านนี้ 7 โมง นี่ก็ต้นละมุดเด้อจ้านี่ ได้กินหน่วยแล้วล่ะค่ะนี่ ของก็อันเป็นปีแรกค่ะ บ่ทันได้เป็นดก พุ้นละจ้า อ้อยตอ โอ้ น้ำบกลงคักกะต้น สิมุมแล้งบ่จ้านี่ เมื่อวานนี่พ่อบ้านก็สูบใส่ต้นยางจ้ะ ป่ายางอยู่ ฟ้า ฟ้า พากันมาตัดกล้วยเคลียร์นี่ให้แม่นี่เด้อนี่ กล้วยก็ตึงแล้วจ้า เริ่มตึงแล้ว ยามหลายก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้อง กำลังเป็นอยู่นี่ว่ามันซาวกว่าเครือพุ้นละจ้านี่ เป็นทุกต้นเลยจ้านี่ ตัดให้ควายกินแน่ คนกินแน่จ้ะ บ่ห้อยควายกัดก็พองกัน <laughs> พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะ นี่ละจ้า เห็นบ่ค่ะ ที่แม่บ้านกับพ่อบ้านพากันมาสูบน้ำใส่มื้อนั้นจ้า อ้อยตอ เพิ่นมาไถมาขูดไว้จ้าบัดนี้ก็สิได้เอาฝุ่นขี้ควายมาหยายเด้อจ้าบัดนี้ ที่พวกเฮาอัดเม็ดไว้จ้า ยายน้ำร่องไปเลย ปุ๋ยก็แพงแพงพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยต้องได้เฮ็ดขี้ควายอัดเม็ดจ้า พอได้ทุเลาทุนเฮาไปแน่ ประหยัดต้นทุนไปแน่ เห็นบ่จ้าเพิ่นกำลังแตกหลาย แตกหนาตึบบัดนี้เฮาก็เอาฝุ่นมาใส่มันก็สิสูบน้ำใส่แล้วก็เพิ่นก็ได้กินน้ำกินปุ๋ย อันนี้ทางอ้อยตอจ้า พูนทางอ้อยปลูกไม้วางเดือนก่อนจ้าพุ่น อยู่ข้างเถียงพุ่น แม่บ้านก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งคือกันจ้า โอ้ยพ่อบ้านเพิ่นโละกู้แท้ออกตอน ได้อีกข้องหนึ่งพอดี ตัดกับบ่ทันแล้วอยู่จ้าพุ่นอ้อยก็ได้ ประจาแม่บ้านสิพาย่างไปเบิ่ง อ้อยที่ปลูก ใหม่เด้อจ้าอันนี้อ้อยตอจ้านี่ อ้อยตอหลังจากที่บ่เฮาตัดแล้วแม่จ้านี่ ไปจ้าบัดนี้แม่บ้านก็สิได้พากลับไปทางเก่าจ้าไปทางเถียงพุ่นล่ะ สิพายางไปเบิ่งอ้อยปลูกใหม่ค่ะพูนพุ่นจ้า อยู่ทางพุ่นเด้อจ้าพุ่นพุ่นพุ่น สิย่างลงไปกู้สาแล้วก็สิพาไปเบิ่งอ้อยปลูกใหม่เด้อค่ะว่างามบ่จ้า นี่เลยจ้าอ้อยที่พวกเฮาปลูกใหม่ไหมจ้านี่ หม่องละเล็กละน้อยจ้า กันพ่อบ้านเพิ่นกำลังสิม้างให้นาอีกให้หนึงจ้าทัดกันไป อ้อยก็คือสิได้หลายกว่าเขาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า กำลังปงงามเด้อค่ะนี่ หญ้ากำลังเกิดจ้าเพิ่นก็สิได้มาเอาหุ่นตัวบาดนี้ มาลกหญ้าออกให้เพิ่นตัวบัดนี้ แปลงใหญ่ๆทางหนทาง เป็นจั่งใดบุจ้าเกิดเบิดไปบุ เพราะว่า แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแต่ ปลูกแล้วได้ครึ่งเดือนพุ่นจ้า อันที่ซุ่มปลูกรุ่นเกิดหรือยังก็บ่ทันรู้ค่ะ มีโอกาสแม่บ้านสิได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งอยู่ค่ะ แปลง5 ไร่จ้า จ้ามื้อนี้แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งอ้อยเด้อจ้าชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าค่ะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเราก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้พวกเราก็ได้กล่าวว่า สวัสดีค่ะ